จ้า สวัสดีจ้าน้อง วันนี้จะให้ดูนะจ๊ะว่าช่วงนี้ของแพงมาก สมัยก่อนเนี่ยสมุดตัวเนี้ยนะจ๊ะ มันจะมี แปดสิบ แผ่นเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะ ห้าสิบ เซน แล้วพอมีสงครามมีอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ขยับใหม่เป็นราคา หนึ่งยูโรห้าสิบห้าเซน คุณภาพอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็ปริมาณก็ แปดสิบ แผ่นเหมือนเดิม คือตอนนี้อะไรก็แพงหมดแพงมาก เมื่อก่อนเนี่ย ของมันไม่ได้แพงขนาดนี้ ตอนนี้คือรายจ่ายเนี่ยมันแซงรายรับไปแล้วอะคืออะไรที่เคยได้เคยทานอะก็ต้องประหยัด ก็ต้อง ก็ต้องงด คือแพงไม่ไหวอะ